คาลูปาลิก ปีศาจเงือกของชาวขั้วโลก คาลูปาลิก เป็นปีศาจเงือกในตำนานของชาวอินูอิต หรือชนเผ่าน้ำแข็งเอสกิโม พวกมันไม่ได้มีหน้าตางดงามหรือมีเสน่ห์เหมือนเงือกในยุโรป แต่มีหน้าตาอัปลักษณ์น่ากลัว และมีส่วนผสมของคนและสัตว์น้ำรวมกัน พวกมันมีแขนขายาวเหมือนมนุษย์ ตัวสีเขียวปนฟ้า ผิวลื่นเป็นเมือก มีครีบตามแขนขาและลำตัว รวมถึงตามแนวกระดูกสันหลัง มือเท้ามีพังผืด ผมยาวเหมือนสาหร่าย และมีกรงเล็บยาวแหลมคม พวกมันชอบกินเนื้อมนุษย์ โดยเฉพาะคนหนุ่มสาวอายุน้อยๆ ตำนานบอกว่าพวกมันแต่งกายด้วยเสื้อคลุมของผู้หญิงเอสกิโม ที่มีชายเสื้อยาวและหนาสำหรับไว้แบกเหยื่อกลับไปที่รัง เชื่อกันว่ามันกินมนุษย์เพื่อความเป็นอมตะและความงาม คาลูปาลิกอาศัยอยู่ริมน้ำ เวลาพวกมันล่าเหยื่อจะส่งเสียงร้องเป็นเพลง ซึ่งเพลงนั้นจะมีมนต์สะกดให้เหยื่ออยู่ในสภาพมึนงง ไม่รู้ตัวและเดินไปหาคาลูปาลิกอย่างว่าง่าย จึงมีคำเตือนว่าหากได้ยินเสียงเพลงเมื่ออยู่คนเดียว ให้รีบถอยห่างจากริมน้ำโดยเร็ว แต่บางครั้งคาลูปาลิกก็ล่าเหยื่อด้วยการซ่อนตัวอยู่ในน้ำที่เป็นน้ำแข็ง แล้วเข้าไปอยู่ข้างใต้เหยื่อ ใช้กรงเล็บอันแหลมคมทำลายก้อนน้ำแข็ง ให้ทะลุจากด้านล่างแล้วดึงเหยื่อลงไปใต้น้ำ เหยื่อที่ถูกจับหากไม่ถูกกินทันที ก็อาจจะถูกนำกลับไปที่ถ้ำแล้วดูดพลังชีวิตไปเรื่อยๆ เหยื่อที่ถูกดูดพลังชีวิตจะค่อยๆอ่อนแอ แห้งเหี่ยวและตายลงไป ส่วนคาลูปาลิกจะอ่อนเยาว์ขึ้น มีพลังมากขึ้นและดูงดงามขึ้นด้วย ดังนั้นยิ่งคาลูปาลิกงดงามเท่าไหร่ ก็ยิ่งน่ากลัวมากเท่านั้น มีตำนานเล่าว่า ชายหนุ่มชาวเอสกิโมคนหนึ่ง ออกจากบ้านไปหาปลา เมื่อพระอาทิตย์ตกเขาก็เร่งรีบกลับบ้าน ทว่าระหว่างทางกลับโชคร้าย เจอคาลูปาลิกอยู่ริมน้ำ เขาหาทางเอาตัวรอดด้วยการดูถูกในเวทมนต์ของคาลูปาลิก คาลูปาลิกที่โมโห จึงแปลงร่างเป็นแมวน้ำให้ชายหนุ่มดู บางตำนานก็บอกว่าแปลงร่างเป็นวาฬ ตอนที่คาลูปาลิกกำลังแปลงร่างและไม่ทันระวังตัว ชายหนุ่มก็จัดการมัน และกลับบ้านไปหาครอบครัวได้อย่างปลอดภัย
โอบาลิยง ผีเกาะหลัง เมื่อถูกเกาะหลังแล้วจะสะบัดไม่หลุดและหนักขึ้นเรื่อยๆ โอบาลิยง แปลว่า ขอขี่หลังหน่อย เป็นที่มาของชื่อเจ้าผีตัวนี้ จากผู้ที่เคยพบเจอ ได้บรรยายว่ามันมีลักษณะคล้ายมนุษย์ตัวเล็ก บางก็ว่าเป็นกลุ่มก้อนดำๆ เพราะมันเกาะอยู่ด้านหลัง ยากที่จะมองเห็นได้ชัด แต่ส่วนใหญ่เชื่อว่ามันไม่มีรูปลักษณ์ที่ตายตัว เพราะสามารถขยายร่าง แปลงร่าง เพิ่ม หรือลดน้ำหนักได้ตามต้องการ เพื่อแกล้งคนที่โดนมันเกาะหลัง ผีเกาะหลังจะซ่อนตัวอยู่ตามที่มืดๆ หรือตามป่าเขา แล้วรอจังหวะที่มีคนเดินผ่าน มันจะกระโดดขึ้นเกาะหลังเหยื่อ แม้ว่าจะพยายามดิ้น หรือสะบัดอย่างแรง ก็ไม่สามารถทำให้ผีเกาะหลังหลุดออกไปได้ จากนั้นก็จำต้องยอมเดินทางต่อไป โดยมีผีเกาะหลังไปด้วย เมื่อแบกผีเกาะหลังเดินทาง ทุกย่างก้าว น้ำหนักตัวของมันจะมากขึ้นเรื่อยๆ จนถึงขั้นถูกทับแบนจนเดินต่อไปไม่ได้ เมื่อเหยื่อไม่ยอมเดิน ผีเกาะหลังก็จะเบื่อหน่ายและหายตัวไปเอง แต่หากว่าใครอดทน แบกมันขึ้นหลังเดินทางไปเรื่อยๆ เดินกลับไปจนถึงบ้าน เมื่อรู้สึกตัวอีกที ก็จะพบว่าผีเกาะหลังหายตัวไปแล้ว ส่วนสิ่งที่ถูกทิ้งไว้บนหลัง ก็จะกลายเป็นถุงที่บรรจุทองคำหรือของมีค่าจำนวนมาก ทำให้คนคนนั้นมีชีวิตที่สุขสบายไปตลอด มีตำนานเกี่ยวกับผีเกาะหลัง มีชายชราคนหนึ่ง บังเอิญเจอคนตัวเล็กที่ข้างป่า คนตัวเล็กนั้นพูดว่า ขอขี่หลังหน่อย ซ้ำๆ ทั้งยังบอกอีกว่า ขามีปัญหาทำให้เดินไม่ได้ เนื่องจากชายชราเป็นคนใจอ่อน จึงยอมแบกคนตัวเล็กขึ้นหลัง ชายชราเดินทางเป็นระยะทางไกล ท่ามกลางหิมะ พร้อมกับน้ำหนักที่มากขึ้นเรื่อยๆ แม้จะเริ่มสงสัย แต่ชายชราก็ไม่ได้ถามอะไร เพียงอดทนเดินต่อไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเดินมาถึงบ้านของตัวเอง จึงพบว่าคนตัวเล็กที่เกาะหลังนั้นหายไปตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ กลับกลายเป็นถุงหนักอึ้งใบหนึ่งแทน และเมื่อเปิดถุงออกดูก็พบว่า ในนั้นเต็มไปด้วยทองคำจำนวนมาก จึงได้รู้ว่า แท้จริงแล้วตนเองได้แบกผีเกาะหลังมาตลอดทาง เรื่องนี้ทำให้หลายคนเชื่อว่า การพบเจอผีเกาะหลังถือเป็นโชคดีอย่างหนึ่ง
สำนักสงฆ์ร้างอาจารย์ส้วน อุทยานหุ่นปั้นฝังวิญญาณ ผสมกระดูกผีตายโหง พระอาจารย์ส้วน เป็นยอดพระเกจิชื่อดังแห่งยุค ที่ได้ทำการปลุกเสกของขลังไว้เป็นจำนวนมาก เดิมที ท่านเคยอยู่ที่วัดท่าลาดใต้ แต่เมื่อผู้คนมาขอของขลังมากขึ้นเรื่อยๆ ท่านก็ได้ย้ายมาก่อตั้งสำนักสงฆ์ของตนขึ้นมาแทน สำนักสงฆ์ของพระอาจารย์ส้วน ตั้งอยู่ที่อำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทรา เป็นพื้นที่ขนาด 12 ไร่ เป็นสถานที่สุดหลอนอันดับ2ของประเทศไทย ที่เต็มไปด้วยหุ่นปั้นจากวรรณคดี และความเชื่อทางศาสนาของไทย จีน และอินเดีย จำนวน 242 ตัว เช่น เจ้าแม่กาลี เทพแปดเซียน เจ้าแม่กวนอิม ยักษ์จากวรรณกรรมเรื่องพระอภัยมณี ยักษ์จากเรื่องนาง12 หรือขุนโจรที่มีชื่อเสียงในอดีต และยังมีหุ่นปั้นอีกจำนวนหนึ่งที่ยังปั้นไม่เสร็จ เมื่อท่านมรณภาพไปในปี 2536 สำนักสงฆ์แห่งนี้ก็ค่อยๆร้างผู้คน ไร้การดูแล จนเถาวัลย์และวัชพืชเติบโตขึ้นมาเกาะเกี่ยวหุ่นปั้น ยิ่งทำให้สถานที่แห่งนี้เกิดความหลอนและวังเวงเพิ่มขึ้น จนกลายเป็นแหล่งท้าทายความสยองขวัญสำหรับเหล่าคนชื่นชอบเรื่องลี้ลับ หุ่นปั้นในสำนักสงฆ์ถูกปั้นขึ้นอย่างปราณีต ทั้งยังผสมกระดูกของผีตายโหงเข้าไปด้วย จึงทำให้ดูเหมือนกับคนจริง และในตอนที่พระอาจารย์ส้วนอยู่ จะต้องทำพิธีเซ่นไหว้หุ่นปั้นเหล่านี้ตลอด ชาวบ้านจึงเชื่อว่า หุ่นปั้นเหล่านี้คือสาเหตุของความแปลกประหลาด หรือเหตุการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นในสำนักสงฆ์ ผู้ที่เคยไปเที่ยวชมบอกว่า รู้สึกเหมือนกับว่า ดวงตาของหุ่นมองตามพวกเขาไปตลอด สายตาคล้ายกับว่ามีดวงวิญญาณสิงอยู่ในหุ่นปั้น บางก็ว่า รู้สึกเสียวสันหลังอย่างอธิบายไม่ถูก เมื่อเข้าไปในสำนักสงฆ์ ชาวบ้านบางคนยังบอกอีกว่า เคยเห็นหุ่นปั้นออกมาเดินกันตอนกลางคืน วันดีคืนดี ก็เห็นคนดูแลสำนักสงฆ์คนสุดท้ายที่เสียชีวิตไปแล้ว เดินไปมา นอกจากความวังเวงของสถานที่แล้ว หุ่นปั้นบางตัวก็มีประวัติสุดหลอน เช่น แม่สมบัติ ว่ากันว่าเกิดจากเรื่องจริงของหญิงสาวที่ตายท้องกลม เหมือนแม่นาคพระโขนง หลังจากที่แม่สมบัติตายไป วิญญาณก็ไม่ยอมไปสู่สุคติ แต่กลับไปตามหาสามี และหลอกหลอนผู้คนไปทั่ว จนชาวบ้านทนไม่ไหว จึงนิมนต์ให้พระอาจารย์ส้วนช่วยเหลือ ท่านก็ปราบผีแม่สมบัติได้สำเร็จ ก่อนจะนำเอากระดูกแขนของแม่สมบัติมาปั้นผสมกับวัสดุอื่นเป็นหุ่นปั้น และร่ายคาถาสะกดวิญญาณไว้ไม่ให้ออกไปอาละวาดอีก สำนักสงฆ์ของพระอาจารย์ส้วน ถูกปล่อยทิ้งให้รกร้างเป็นเวลากว่า 30 ปี นับตั้งแต่ปี 2536 ถึงปี 2566 เนื่องจากเป็นสถานที่ส่วนบุคคล ที่พระอาจารย์ส้วนได้ใช้ที่ดินส่วนตัวสร้างขึ้น แต่ปัจจุบันได้มีการปรับปรุงสถานที่ทำให้ดูน่ากลัวน้อยลง แต่งแต้มสีสันให้หุ่นปั้นดูสดใส ทำให้มีผู้คนมาเยี่ยมชมมากขึ้น และยังมีบางส่วนที่มาเพื่อลองของ ว่ามีวิญญาณในหุ่นปั้นจริงหรือไม่